ว้าว ดูซิวิวสวยมากเลยเนาะแดนนี่ นอกจากจะตามหาไดโนเสาร์แล้วเราตามหาพี่เจมี่ด้วยนะ มินิกอล์ฟไปเอาไม้ในถังได้เลยเนี่ย มินิกอล์ฟแล้วก็มีโอ้บ้านลม มีใส่ชุดว่ายน้ำมาเล่นได้ด้วยนะคะ อันนี้ชั้นบนสุดนะครับ หรือว่าชั้นเจ็ดดู สูงสุดสูงมากนี่ คนต่อคิวเพียบเลย แต่เราขึ้นมาดูวิวเฉยๆใช่ไหม ไหนหาพี่เจมี่ดี พี่เจมี่อยู่ไหน นี่ก็คือสวนทั้งหมด ฝั่งนู้นมี zipline ด้วย เดี๋ยวไปเล่น zipline ดีกว่า แล้วก็มีสไลเดอร์แหละวิวสวยๆไปแดนนี่เดินไปพาไปพาไปดูป้าย Grand Tour ซิป้าย Grand Tour อยู่ตรงไหน วิ่งไปเลย โอ้โห <laughs> โอเค
มันวิ่งได้ยากหน่อย
ยากเหรอ ทำไมอ่ะ แล้วเปิดเสื้อทำไมอ่ะ
แล้วก็จะมีมีหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งกับห้า ห้าพัน million
หรอ ทำไมขี้โม้จังวันนี้ เปิดคลิปก่อนเร็ว วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
บ้าบ้า
ลาอะไร วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน ลาอะไร
ลาบิโอ
ลาโว ลาโวคือ
ไม่ลาบิโอ
ลาวิโอลี่เหรอ
ลาบิโอ
ลาโว
ลาบิโอ
ก็คือ ไหนพาไปดูซิ มีป้าย Grand Tour อยู่ตรงนี้ด้วย อ่ะแดนนี่พาไปดูเร็ว นี่ ก็คือเรามาแวะ อ้าว
ลาบิโอ
เรามาแวะลาโวกันนะครับ
ไม่เรามาแวะลาโบ
ลาโว นี่
ไม่
โอ้ย
ไม่ละ เรามา แวะลาบิโอ
ต้นไม้โอ้ย
มาก่อนมา
ต้นไม้ขึ้นคลึ้มมากเลย
ไม่มี
เพราะว่าตอนนี้มันเป็น เนี่ย
แล้วก็แล้วก็เมื่อก่อนยังไม่
นะ นี่คือลาโวก็คือ lake ที่มีไร่องุ่นนะคะ
มี เล็กเยอะมาก
นี่ ตอนนี้คลึ้มหน่อยเพราะว่ามืดหน่อยนะ เพราะว่าคราวที่แล้วเรามาหน้าหนาวต้นไม้ไม่มีใบเลยจะสว่างแล้วก็โล่งมากนี่ บรรยากาศร่มรื่นเหมาะแก่การกินข้าวเช้าเป็นยิ่งนัก
แล้วก็เมื่อก่อนอะตรงนาไม่มีใบตรงนั้นไม่มีใบตรงนี้
อ่าฮะ
แล้วก็ตอนนี้มีใบตรงนี้มีใบตรงนั้น
เอ้ย ต้นไม้ใบขึ้นแล้วก็มีดอกไม้ด้วย ก็คือที่นี่นี่คือสวยทุกฤดูจริงๆเลยนะครับ อ่ะให้ดูวิวหน่อย ร้องเพื่อ ดีนะเนี่ยที่แถวนี้ไม่มีคน นี่นะครับ อ่ะ ไหนมาชี้ที่ตรงไหนมีอะไรมั่ง ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเวเว่ ตรงนี้ป้ายเขาก็จะบอกว่านี่ มีอะไรบ้าง ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งฝรั่งเศสนะคะ เวเว่อยู่ไหนชี้ซิ นี่ก็คือเวเว่นะครับนู่นเวเว่มองเธอ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝรั่งเศส ตรงนี้มี château อันหนึ่งชื่อ château อะไรแดนนี่อ่านชื่อสิ นี่ในในป้ายเขามีเขียนเนี่ย Château de Gerlos นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไร่องุ่น เป็น World Heritage นะครับ
เราก็เล็ก
เนี่ย
เจนีวา
เออ Lake Geneva อยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็คือตรงเนี้ยก็คือ
ลิเค
Lake Geneva เนี่ยแหละ
เล็กแค่เล็กเล็ก
Lac Lac Léman Lac Léman ก็คือแปลว่า Lake Geneva
เล็ก คือ
โอเคอ่าสวยทุกฤดูจริงๆ อันนี้ร่มรื่นเหมาะแก่การกินข้าวเช้ามาก เพราะว่ามา คืออะไร คืออะไร ฮะ
เบะ
นี่อ่ะโชว์ข้าวเช้าหน่อยวันนี้
อืม
คือจริงๆแล้ววันนี้เราจะไปแคมป์กัน โอเค อ่ะ เราก็ เลยตื่นแต่เช้าไปส่งพี่เจมี่ไปแคมป์พี่เจมี่กินข้าวเรียบร้อยแล้ว จริงๆแดนนี่ก็กินแล้วแหละ แต่ว่ามาเอามาเผื่อด้วยเพราะกินน้อย อาหารเช้านะครับ กับบรรยากาศลาโว สวยงามมากนะครับ ข้างข้างซ้ายคืออาหารเช้าข้างขวาคืออาหารกลางวัน ของแดนนี่วันนี้ อืมแล้วก็ดูบรรยากาศการกินข้าว
ไหวแล้วอ่ะ
พี่เจมมี่เขาไปแคมป์ ไอ ที ยู ป่านนี้ถึงแล้วมั้ง เรามัวแต่แวะกินข้าวเนาะ ก็คือแคมป์ ไอ ที ยู มันไปได้ แคมป์ไอ ไอ ที ยู มันไปได้เริ่มต้นที่อายุหกขวบ แดนนี่ยังไปไม่ได้ ก็เลยใช้วิธี ขับรถตามไป
ต้องนี่ยังสี่ขวบอยู่เลย
ใช่ ก็เลยขับรถตามไป เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเที่ยว ตามพี่เจมี่ก็คือตามแคมป์ ยู เอ็น ของพี่เจมี่ วันนี้จริงๆแล้วจะไปเที่ยว Labyrinthe หรือว่าเป็นเขาวงกตอยู่ฝั่งฝรั่งเศส แต่พอดีขับรถผ่านทางนี้ด้วยก็เลยแวะกินข้าวก่อน เพราะยังไงพี่เจมี่น่าจะถึงช้ากว่าเราอยู่แล้วของเราออกก่อน แล้วเราก็ขับรถเล็กด้วย อืม
อาจจะ สตาร์ทวิดหกขวบ
เออ
อาจจะ สตาร์ทวิดหกขวบ
เองมากินให้เสร็จสักทีจะได้ไปแล้วป่านนี้พี่เจมี่ถึงแล้วมั้งมัวแต่ มัวแต่อิดออดอยู่นั่นแหละอ่ะมาเร็ว
มามา
มาเร็ว
มามา
อะไร
บัสมันช้าละ
ใช่บัสอุ้ยโอ้ย โอ้ย บัสมันช้าอ่ะตักดีๆตักดีๆ
อ๋ออ๋อ
อืม โอเค <laughs> เอาอย่าช้อนช้อนเดี๋ยวช้อนต้องใช้ตอนกลางวันอีก โอเคบัสมันช้าแต่เราอ่ะอาจจะช้ากว่าแล้วนะ เออเพราะมัวแต่แวะเนี่ยแหละ
กิน ใช่ไหมอ่ะ
พอดีหรือเปล่าไม่รู้แต่เนี่ยรถบัสของพี่เจมี่จอดอยู่แล้วเราแวะนานเกินไปนะ พี่เจมี่ถึงก่อนเราอีกเนี่ย Adventure Labyrinth Adventure นี่คืออยู่กลางหุบเขากลางป่ากลางเขามากเลย จริงถ้ามาหน้าหนาวน่าจะสวย เพราะว่าภูเขานี่จะเป็นหิมะนะ แต่ตอนนี้ร้อนมาก ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วก็มาสแตมป์มือนี่ไงเอามือมาสแตมป์แบบนี้ เออใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่เป็นตาสัญลักษณ์ นี่เป็นตาสัญลักษณ์รูปนี้เข้าได้ โอเค เกมที่พี่เจมี่บอก นี่ไงมันเป็นให้ตามหาไดโนเสาร์ใน labyrinth เนี่ยเข้าไปใน labyrinth แล้วก็สแตมป์ไดโนเสาร์นี่ แล้วก็สแตมป์สแตมป์ไดโนเสาร์นะเจอแล้วใช่ไหมไดโนเสาร์ตัวแรกเป็นสไปโนซอรัสอยู่อันไหนอะ แล้วก็ไปรอสแตมป์นี่ เราตามพี่กลุ่มนี้ดีกว่าเพราะพี่กลุ่มนี้ ตัวเท่าๆกับตัวโตกว่าแดนนี่นิดเดียวแถมมาจากแคมป์เดียวกันกับที่พี่เจมี่มาด้วย โอ้ยมีน้ำสาดด้วย ต้องปีนด้วยเหรอแดนนี่ปีนไปดูไหม What is it up there? Oh, what is it?
What's this? Stay down!
What is it up there? ว้าวดูสิวิวสวยมากเลยเนาะแดนนี่ นอกจากจะตามหาไดโนเสาร์แล้วเราตามหาพี่เจมี่ด้วยนะ โอ้ของเล่นเยอะมากเลยเนาะแดนนี่เลือกเล่นไม่ถูกเลยใช่ไหม เล่นอันไหนก่อนดี หนูใส่หมวกไว้แดดร้อนมากเลย เนี่ยเยอะเหลือเกิน นี่ตรงนี้มีมินิกอล์ฟไปเอาไม้ในถังได้เลยเนี่ย มินิกอล์ฟแล้วก็มีโอ้บ้านลม มีใส่ชุดว่ายน้ำมาเล่นได้ด้วยนะคะ พี่เขารอคิวอยู่หนูขึ้นไปดีๆเร็วๆ โอเค ชั้นนี้ชั้นบนสุดแล้วชั้นเจ็ดนะครับ เอาเร็วแดนนี่ขึ้นไปงานที่ชั้นบนสุดนะครับ หรือว่าชั้นเจ็ดดู สูงสุดสูงมากนี่ คนต่อคิวเพียบเลย แต่เราขึ้นมาดูวิวเฉยๆใช่ไหม ไหนหาพี่เจมี่ดีพี่เจมี่อยู่ไหน นี่ก็คือสวนทั้งหมด ฝั่งนู้นมี zipline ด้วย เดี๋ยวไปเล่น zipline ดีกว่า แล้วก็มีสไลเดอร์สั้นๆ นี่มามายืนยังรู้สึกเหมือนว่า tower มันแบบ โยกเยกโยกเยกเลยเสียวไหมแดนนี่ สูงมากมามาขาสั่นแล้วเนี่ย นี่ ขา มามาขาสั่นแล้วเนี่ยเสียวมากเลยแดนนี่ไม่กลัวเหรอ
เดซัน
สั่นไหม
เดซันมาก
โอเคแล้วนี่ฝั่งนู้นเนี่ยโอ้โหมีเล่นน้ำกันสนุกเลยน่าจะเอาชุดว่ายน้ำมาด้วยเนาะ สูงเท่าบ้านเราเลยเจ็ดชั้น โอ้ยนี่ไกลบ้านเราเยอะเลยนี่กล้าลงไหมเนี่ยแล้วดูโอ้ยเสียวเสียวมามาขาสั่นนี่พวกที่ลงไปนี่โอ้ สไลด์ลงไปนะคะ ได้ยินเสียงกรีดแล้วก็ไม่กล้าลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูซิพี่เจมี่จะกล้าไหม มามาว่าไม่กล้า ดูความชันนะคะ เดินแค่แค่ขึ้นมาก็เสียวแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะโอเค เอาปั่นไหวปะเนี่ย ปั่นเป็นไปเนี่ย ปั่นเดินหน้าสิคะคุณอ่ะไปเลย อันนี้คันเล็กสุดแล้วนะครับ สีเขียว ที่นี่เขาเริ่มคิดตังตอนสามขวบปะสามขวบก็เลยยังมีจักรยานของเล่นเด็กๆอยู่นะ เนี่ยหมวกมาม่าบอกว่าให้ใส่หมวกไว้มาม่ามองจากข้างบนไม่เห็นเจมี่เลยหาเจมี่ไม่เจอเลย อุตส่าห์บอกอุตส่าห์เอาหมวกมาให้ใส่เหมือนกัน
ก็ใส่นะ
ไม่เห็นเลยอ่ะแดนนี่เจมี่ได้เล่นอะไรมั่ง
In the maze? You don't see me in the maze?
โอเค
I even shot a flare.
I saw I saw you in a maze.
I even shot shot a flare.
คืออะไร เนี่ย อยากเล่นกับพี่เจมี่นะ เดี๋ยวระวังเหอะ เดี๋ยวพี่เจมี่เขาหล่นลงมาทับ เดี๋ยวก็เป็นแบบเมื่อกี้ เมื่อกี้นะคะ เข้าไปในแทมโบลีนไม่ทันได้สองนาทีเลย แหกปากร้อง อ่า นี่นะครับ ก็คือเป็น Happy Land มีเครื่องเล่นอะไรบ้างดูทางนี้ได้ โอ้ยน่าสนุกจังเลย มีแบบเล่นน้ำอะไรอย่างงี้ด้วยนะ จริงๆเล่นได้นะหมามามีชุดมาเปลี่ยนนะ สามารถเล่นได้ถ้าอยากเล่น ไปแล้วฝั่งนี้อุ้ยดู ฝั่งนี้มีเกมในร่ม เกมในร่มน่าจะดีนะ ร่มดี นี่ นี่เริ่มต้นด้วยการเกม เกมกลิ้งบอลนะคะ แดนนี่ชอบสุดก็คือการกลิ้งบอลก็ อันนี้ยากหน่อยนะ มันจะขึ้นไปได้ยังไง tower นี้ฮะยากไหมฮะ มีโบลิ่ง เคอร์ลิง ตีฮอกกี้ แต่ช่วยเล่นอะไรที่มันนี้มันเพื่อนพี่เจมี่นี่นะ ช่วยเล่นอะไรที่มันล่มๆกว่านี้ได้ไหมฮะ ตอนนี้ไหม้แล้วเนี่ย เนี่ยเล่นอันนี้เหอะได้โปรด โอเค อย่างนี้ล่มๆก็ยังชั่วเนาะแดนนี่อันนี้แดนนี่ขึ้นได้เหรอ มันสูงเหมือนกันนะ เล่นมาแล้วเหรอ เล่นมายัง นี่นะครับในร่ม ก็มีแบบสไลเดอร์เล็กๆ ของเล่นเยอะมากเลยเนาะเล่นไม่หมดเลย เมื่อกี้ข้างในเล่นแล้วใช่ไหม ไปเล่น tube ไหมตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ก็มี tube น่าเล่นมากเลยอ่ะแดนนี่ อ้าว ถ่ายไม่ทันเลยแดนนี่รอมาด้วย โอ้ Labyrinthe เป็นสนามเด็กเล่นที่วิวสวยมากนะคะ ดูข้างหลังเป็นวิวภูเขา อ่ะ เนี่ยเป็นสนามเด็กเล่นที่วิวสวยมากนะคะ ข้างหลังนี่เป็นวิวภูเขา นี่ก็คือจริงๆก็เครื่องเล่นไม่มีอะไรมา โอ้ยเอ๊ะโอ้ นี่นะครับ ห้อมล้อมไปด้วยขุนเขา ได้ยัง พร้อมยัง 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 three two one go.
เหนื่อยมาก เหนื่อยสุดคือการลากห่วงยางขึ้นไปเนี่ย เอาอีกเหรอ ไม่ไหวแล้วเหนื่อย หนัก เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ ก็คือไม่จับแล้วนะคราวนี้มาม่าก็คือพอดึงเฉยๆแล้วพอลงก็ปล่อยเลยนะ ใครจะลงก่อน แดนนี่ลงก่อนหรือมาม่าลงก่อน แดนนี่ลงก่อนไปเลย ว้าวชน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  แดนนี่ต้องอย่าพึ่งอ๋อ วิวสวยจริงๆเลยนะคะ เล่นแบบท่ามกลางขุนเขาแต่ว่ามันร้อนมากแดนนี่ ขอไปพัก พักดื่มน้ำไหม
ก็เดี๋ยวนี้
ร้อนอยากกินน้ำมากเลยเนี่ย เอามาเท่าไหร่ก็ไม่พอต้องซื้อนะคะน้ำ ใช่ ถ้วยหมุนเอาไหม นี่อ้วกแตกแน่ แต่ละอย่างอันนู้นก็เหมือนกัน อันนู้นนี่ก็คืออ้วกแตกแน่ อันนู้นที่ที่แดนนี่บอกขึ้นได้สองคนน่ะ โอ้ย พี่เจมี่กินน้ำหมดเกลี้ยงนะคะ คือเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆดู แปดเหรียญนะคะ แพงสุดๆที่นี่แพงน้ำจริงๆ เมื่อกี้ซื้อเอเวียง เมื่อกี้ซื้อเอเวียง หกจุดห้า คิดว่าแพงแล้ว อันนี้เจอไปแปด แต่ปริมาณน่าจะไม่เท่ากัน ขนมแพงทุกอย่างนะคะ อย่ากิน สองฟรังก็คือแต่จริงๆมันก็คือราคาปกติขนมที่สวิสนะคะ นี่ก็คือ สองจุดห้า แต่น้ำนี่แพงจริง แพงจริงจัง อ่าขวดกินหมดแล้วก็ไปทิ้งนะคะ หนึ่งลิตรแปดเหรียญ นี่นี่นี่เอาไปทิ้งที่ขวดช่องเพชรเลยแดนนี่ อันนั้นใช้เพชรอ๋ออันนั้นก็เพชรเหมือนกัน เออ ที่นี่น้ำ <laughs> มีแต่ช่องทิ้งขวดเพชร น้ำแพงสุดๆนะคะ ค่าน้ำนี่วันนี้แพงกว่าค่าเข้าแล้วเนี่ย ใช่ ห้านาทีสุดท้ายแดนนี่จะเล่นอะไร กลับแล้ว อย่าเข้าเลยเมสเนี่ยมาม้าเหนื่อย แล้วก็แดดมันก็ร้อนทุกอันเลยอ่ะ ห้านาทีสุดท้าย ห้านาทีสุดท้ายเล่นอะไรดี สไลเดอร์ไหม อันนี้เล่นไปแล้ว อ่ะห้านาทีสุดท้ายเลือกเล่นอันนี้นะ เอาลูกบอลโยนใส่ห่วงได้นะแดนนี่ โอ้อ่ะลูกบอลโยนใส่ห่วงได้นะ
ก็ต้องเล่นเลยเลยด้วย
ใช่ มันยากเหมือนกันนะเนี่ย ไอกระโดดแล้วก็โยนบอลใส่ห่วงเนี่ยฮะ
โอ้
โอ้ยลงแล้ว <laughs> เก่งจัง เก่งนะเนี่ย
กูพอแล้วนะ
ใช่ you are good with ball นะ กีฬาที่เล่นแบบลูกบอลนี่เก่งมากเลยนะ โอเค
ว่าแต่นี่